วันนี้มา unbox ของเล่นที่ได้จากบิ๊กซีค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โหบาร์บี้
บาร์บี้น่ารักมาก
โอเคเยอะมา
นี่นะคะ
ถือได้จริงมั้ยเดียว จิ๋วถือจริงยังไง เออ
โอเคเรามาแกะกันเลยค่ะ
เรามาแกะกันเลยโหทุกคนอันแรกนะคะก็เป็นรถเข็นค่ะแต่ทำไมมันมาให้ต่อหรอคะ อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะน่าจะต่อแบบนี้แหละ
หน้ามันแปลกๆนะจิ๋ว
แบบนั้นจริงเหรอ
น่าจะแบบนี้เลย
แบบไหนไหนดูดิจิ๋วคิดว่าเป็นไง จิ๋วว่ามันเป็นยังไง
แบบนี้
ใช่ไหม
ใช่ นี่ไง
ตาดานะชิ้นต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไป บาร์บี้
ว้าวไหนขอดูหน่อย
รองเท้าหายไปไหนข้างนึง
นี่ค่ะ
โอ้โหบาร์บี้
บาร์บี้น่ารักมาก
โอเค
ต่อไป เป็นบาร์บี้จิ๋วตัวน้อยนะคะ น่ารักกระโปรงคิตตี้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โหน่ารักมาก
เอาไปนั่งตักแม่แว่นตาค่ะ เอาทำไมทุกอย่างเป็นสีเหลืองหมดเลยอ่ะ
อันต่อไปคืออะไรคะ
ต่อไปก็คือ ไม่บอกโทรศัพท์บาร์บี้ค่ะ ไฟไหมทุกคนทุกคนเคยเล่นไหม
โอ้โห
นี่ค่ะโทรศัพท์บาร์บี้ ต่อไปเป็นอะไรรู้ไหมทุกคนนี่กระเป๋าน่ารักไหม
เยอะมา
นี่ค่ะ
ถือได้จริงมั้ยเดียว จิ๋วถือจริงยังไง เออ
ไหนเอามารวมกันสิ 3-4 อย่างที่หยิบออกมาจากกันรวมกันสิ เต็ม10ได้เท่าไหร่ของเล่นวันนี้ความชอบ
100
100เลยเหรอทำไมถึงชอบคะชอบอันไหนมากที่สุดคะ
หนูชอบทุกอย่างเลย
โอ้โหชอบทุกอย่างเลย
พอเสร็จแล้วแม่จะให้ใส่ถุงนี้ไว้อะอย่าลืมกดติดตามบอกพี่ๆเขาค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องTAYADA FAMILY ด้วยนะ
โอเคเก็บใส่เก็บใส่เลยเก็บใส่
เย้
น่าจะโอเคแต่ว่าเป็นแบบเป็น
คือ นั่นแหละก้าวปอกไปด้วย
เผื่อบางเค
ไม่ใช่มัน
รองเท้าไม่มีตั้งแต่แรกแล้วรองเท้าอยู่นี่
บ๊ายบาย
อ่ะบาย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 หน่อยบายบายโอเค